สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับ จะมาแบ่งยุคนะครับ แบ่งยุคว่าในแต่ละยุคเนี่ย จะมีพระอะไรบ้างของหลวงปู่นะครับ พระที่ผม จะบอกหรือว่าพระในแต่ละยุคเนี่ยคือจะรวมพระที่หลวงปู่สร้างเอง พระที่ ลูกศิษย์ ขออนุญาตจะสร้างแล้วก็ลูกศิษย์นำมาถวายสร้างนำมาถวายนะครับก็คือหลักๆเลย ก็คือ ในวงการเขายอมรับกันนะครับ ในวงการยอมรับคือผมอาจจะบอก ไม่หมดนะครับ อาจจะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง ก็คืออันเนี้ยผมนึกขึ้นได้ นึกอยากจะทำวิดีโอแบบนี้ผมก็ทำขึ้นมาเลยไม่มีการเตรียม ข้อมูล มาก่อนล่วงหน้านะครับ บางทีก็อาจจะหลงหลงลืมๆเป็นบางรุ่นอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางทีเพื่อนๆก็อาจจะรู้กันนะครับ รู้กันว่ามันมีรุ่นนี้ด้วยนะ มันรุ่นนี้ มันมีด้วยนะอะไรเงี้ยครับ ก็อย่า ตำหนิติเตียนผมเลยแล้วกันนะครับผมก็ความรู้น้อย ก็ยังไงเพื่อนๆก็ เข้ามาคอมเมนต์อะไรกันได้นะครับถ้ามีบางยุคบางอะไรหรือว่า บางองค์ผมผิดพลาดอะไรไปก็กราบขออภัย มาณตรงนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมก็เอาเท่าที่ผมรู้เองนะครับผมก็ไม่ได้ไปสอบถามหรือว่าอะไรกับใคร ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีความรู้หรือว่าตอนนั้นเพื่อนๆพี่ๆอยู่ในวัดณขณะนั้นแล้วทราบข้อมูลก็มาแบ่งปันกันได้นะครับไม่ได้ว่าอะไร เราอย่ามา ขัดแข้งขัดขากันเลยแล้วกันนะครับพูดกันตรงๆนะครับแล้วก็มีอะไรที่ไม่รู้เราก็ บอกกันได้เตือนกันได้นะครับไม่ได้ว่าอะไรผมก็เป็นคนที่รับฟังนะครับรับฟัง ทุกอย่างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็คือพระหลวงปู่เนี่ยหลักๆเนี่ยผมเนี่ยจะแบ่งเป็น6ยุค 6ยุคด้วยกัน คือในยุคที่5เนี่ย ผมจะแบ่งเป็น2ช่วงเพราะว่า มันเป็นรอยต่อติดต่อกันนะครับก็คือยุคหลังสร้างเรือกับวัดป่าน้ำตกอันนี้จะเป็นการสร้างพระ คือการสร้างพระเนี่ย สร้างที่วัดทุ่งแต่นำเงินเนี่ยไปช่วยวัดป่าน้ำตกเพื่อจะสร้างวัดป่าน้ำตกนะครับก็คือผมก็เลยรวบขมวดเป็นอันเดียวกันก็คือบวกมีเครื่องหมายบวกก็คือ2ยุคนี้จะอยู่ร่วมกันนะครับ มายุคแรกเลยครับก็คือ วัดเขาสารพัดดี วัดเขาสารพัดดีนี่ก็จะมีหยดน้ำครับหยดน้ำ หยดน้ำก็จะเป็นสามเหลี่ยมหยดน้ำบัวบานนะครับแล้วก็ลีลา พระลีลาเนื้อดินนะครับพระลีลาเนื้อดินก็จะมี ข้างหน้าเป็นพระลีลาและข้างหลังเป็นยัน กับ ลีลาสวนนะครับก็คือเหมือนพระ มเหสวนนะครับ ก็คือข้างหน้าเป็นพระลีลาข้างหลังกันก็เป็นพระลีลาเหมือนกันแต่ว่าหัวก็จะกลับลงข้างล่างนะครับ ที่ผมจำได้ก็ วัดเขาสารพัดดีก็น่าจะมี2พิมพ์เนี่ยนะครับ2รุ่นนี้นะครับ ถ้ามีรุ่นอื่น ยังไงก็เพื่อนๆก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับต่อไปยุคปี26ยุคปี26ก็ที่เรารู้ๆกันเลยก็คือหลังพระธรรม หลังพระธรรมทุกพิมพ์นะครับ หลังพระธรรมทุกพิมพ์เลยพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ไม่มีสิแล้วก็ตระกูลสอนะครับสอใหญ่สอกลางสอเล็กแล้วก็เลขหนึ่งนี่ หลังพระธรรม ที่ท้ายฐานเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็พระแก้ว ที่ข้างหลังเป็นหลังพระธรรมนะครับแล้วก็อริยทรัพย์7ผมจะ รวบอยู่ในยุคนี้นะครับ เพราะว่าใช้เนื้อเดียวกันยุคเดียวกันนะครับ อริยทรัพย์7ก็ตระกูลสอนะครับไหล่จุดแขนจุดเนื้อดำเนี่ยครับ พวกนี้ก็จะอยู่ในยุคปี26นะครับ คือพิมพ์เนี่ยน้อยแต่จำนวนการสร้างแต่ละพิมพ์เนี่ย เยอะแต่พระแก้วเนี่ยน้อยครับหลังพระธรรมเนี่ยจะเยอะสุดนะครับ เนี่ย ตระกูลสอพิมพ์ใหญ่ก็จะน้อยครับ แต่พิมพ์เล็กก็จะเยอะหน่อย อริยทรัพย์7ก็ไม่น้อยไม่มากครับพอดีพอดีนะครับ ไม่รู้จะใช้คำไหนนะครับ แต่หลังพระธรรมเนี่ยคือ สร้างพิมพ์เยอะแล้วก็สร้างเยอะครับหลังพระธรรม ก็ มีอีกเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับยุคปี26ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็บอกมาด้วยนะครับ ต่อไปยุคสร้างโบสถ์ ยุคสร้างโบสถ์นี้ก็ สร้างไว้หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับหลายรุ่นเพื่อจะนำเงินมาสร้างโบสถ์นะครับ ยุคสร้างโบสถ์นี่ก็จะมีพระชินราชนะครับ ชินราชนี่ก็จะมีทั้งพระบูชา พิมพ์เล็กแล้วก็มีพิมพ์กลางด้วยนะครับพิมพ์ที่ใหญ่กว่าพิมพ์เล็กขึ้นมาหน่อยนะครับ ชินราชแล้วก็พระสังกัจจาย พระสังกัจจายนะครับ แล้วก็ รูปฉลองตาตั้งนะครับ รูปฉลองเจ้าวาดนะครับ ในยุคนั้นนะครับแล้วก็ มีอะไรอีกอ๋อเหรียญที่ผมใช้อยู่นะครับเหรียญปี236นะครับ 637เนี่ย ยุคปีสร้างโบสถ์นี้ก็ประมาณปี30กว่าๆเป็นต้นมานะครับจำไว้ว่ายุคปี30กว่าๆก็จะมีพระพวกนี้นะครับ พระสังกัจจายพระ ชินราชรูปฉลองเรือ และก็เหรียญหลังเรือนะครับ เหรียญหลังเรือ ก็มีอะไรไหมครับมีใครจำอะไรได้มั่งไหมครับ ต่อไป ยุค ต่อไปก็จะเป็นยุคตระกูลหลังเรือนะครับ ยุคตระกูลหลังเรือ ยุคตระกูลหลังเรือก็จะมีพุทโธคัง ยุคสร้างโบสถ์มีอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังยันห้านะครับเป็นแนวขาวๆนะครับ หลังยันห้า พุทโธคัง ผมจะรวมอยู่ในยุคนี้นะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ พุทโธคัง ก็จะเป็นหลังเรือ เรือใหญ่ กลาง เล็ก กลางคู่ ซุ้มเรือนแก้ว ซุ้มเรือนแก้วแล้วก็ข้าวก้นบาท ยุคนี้สร้างเยอะครับ ข้าวก้นบาทแล้วก็รูปหัวใจหลังเกศานะครับ รูปหัวใจ หลัง เกศา แล้วก็งาครับงา รุ่นหนึ่ง งารุ่นหนึ่งรุ่นสองครับ งารุ่นหนึ่งรุ่นสอง แล้วก็พวกตระกูลล็อกเก็ตอะไรพวกนี้ครับ ล็อกเก็ต เข็มกัดเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
เข็มกัดวงกลมนะครับเข็มกัด
เหรียญฉลองเรือปี 40 นะครับ อยู่ในยุคนี้ด้วยนะครับ
รุ่น ยุคนี้ก็สร้างหลายพิมพ์ครับสร้างหลายพิมพ์เพราะว่า นำเงินไปสร้างโบสถ์นะครับเฮ้ยไม่ใช่นำเงินมาสร้างเรือนะครับ ยุคนี้ก็ ผมก็มาช่วงยุคนี้ครับ ผมจะมาช่วงยุครอยต่อระหว่างยุคสร้างโบสถ์กับยุคสร้างเรือเนี่ยครับ แต่ผมมาก็คือสร้างเรือเสร็จแล้วนะครับสร้างเรือเสร็จแล้วพระพวกนี้ก็เริ่มมาออกมาจำหน่ายแล้วนะครับบางรุ่นผมก็ไปก่อนนะครับ ไปก่อนอย่างเช่นงาเนี่ยผมก็อยู่ก่อนแล้วค่อยสร้างนะครับ แล้วก็รูปหัวใจนี่ก็เหมือนกันครับ รูปหัวใจ โอเคครับต่อไปยุคหลังสร้างเรือแล้วก็ สร้างวัดป่าน้ำตกก็เพื่อสร้างพระยุคนี้ก็คือสร้าง เพื่อนำเงินไปสร้างวัดป่าน้ำตกนะครับ ก็จะมีพวกพระศิวลี พระศิวลี แล้วก็รูปหล่อกวนอู กวนอูแล้วก็หลวงปู่ทวด ปู่ทวด หลวงปู่ทวดแล้วก็ มีอะไรอีกอะ พระศิวลีรูปหล่อกวนอูหลวงปู่ทวด แล้วก็พวก พระวัดป่าน้ำตกครับพระพุทโธ พุทโธพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ หม้อยาใหญ่ พุทโธพิมพ์ใหญ่หม้อยาเล็ก แล้วก็พิมพ์เล็ก พุทโธนะครับพุทโธ พุทโธพิมพ์เล็ก แล้วก็ปิดตาปิดตาสองพิมพ์นะครับ ตา สองพิมพ์ ก็ น่าจะเท่านี้นะครับ ต่อไปยุคสุดท้ายเลยครับยุคสุดท้ายของหลวงปู่ก็คือยุคที่ หลวงปู่เริ่มอาพาธแล้วครับก็ไปอยู่วัดสังฆทาน ยุคนี้จะเป็นตระกูลงาจะเยอะครับ ยุคนี้จะเป็นงารูปเหมือนรุ่น3นะครับ งารุ่น3แล้วก็พวกงาหัวใจ งาหัวใจ งาเล็บมือ งาเล็บมือแล้วก็ ที่มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เหรียญเสมาตองเก้านะครับออกวัดศรีทองคำ เหรียญเสมาตองเก้า พระกิ่งวัดศรีทองคำนะครับที่ อาจารย์สงกรานต์ไปขออนุญาตหลวงปู่จัดสร้างนะครับที่นิยมนะครับ ที่วงการนิยมกันอยู่นะครับก็ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ ตระกูลงาอ๋อมีอีกพระสมเด็จ สมเด็จหลังลูกเหมือน สมเด็จหลังลูกเหมือน ครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีอะไร ที่ นึกไม่ออก ผมว่าคงต้องมีอีกนะครับ มีรุ่นไหนที่ผม ข้ามไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่า นึกได้ก็ทำเลยครับ อยากทำก็ทำเลยนะครับ ครับก็ลองดูกันนะครับถ้ามีรุ่นไหนที่ ผมยังไม่ได้บอกหรือว่า ข้ามไปหรือว่าสลับยุคกันยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เราก็พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นนะครับ ครับหลักๆก็หลวงปู่ผมก็จะแบ่งยุคไว้เท่านี้นะครับทั้งหมด6ยุคด้วยกันนะครับ ยุคแรกเลยก็คือวัดเขาสารพัดดียุคที่2ก็คือยุคปี26เอามา ยุคนี้ก็เป็นยุคที่กำลังจะสร้างวัดทุ่งนะครับ ต่อไปก็เริ่มสร้างขึ้นมาก็เป็นยุคสร้างโบสถ์นะครับ ยุคสร้างโบสถ์เสร็จปุ๊บก็จะเป็นยุค สร้างเรือนะครับยุคสร้างเรือ แล้วก็ยุคหลังสร้างเรือก็คือสร้างวัดป่าน้ำตกนะครับ เพื่อนำเงินไปสร้างวัดป่าน้ำตกแล้วก็ยุคสุดท้ายก็จะเป็นยุคที่หลวงปู่อยู่วัดสังฆทานนะครับ ยุคนี้ก็ตระกูลงาจะเยอะนะครับ ตระกูลงาจะเยอะแล้วก็ที่มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเหรียญเสมาตองเก้าสังเกตที่ดีนะครับก็คือรุ่นสุดท้ายเนี่ยรุ่นยุควัดสังฆทานเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่ลูกศิษย์สร้างทั้งนั้นนะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านเริ่มอาพาธแล้วนะครับแต่ว่างาหรือว่าอะไรนี่ก็หลวงปู่ก็อธิษฐานจิตทั้งนั้นแหละครับแล้วก็เหรียญพระกิ่งแล้วก็ สมเด็จเนี่ยก็จะเป็น ได้รับอนุญาตจากหลวงปู่แล้วนะครับจากประวัติที่ผมเคยเล่าให้ฟังกันไปนะครับอันนี้ นะครับ โอเคครับครั้งต่อไปมีประวัติหรือว่ามีอะไรมาเพิ่มเติมอีกก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ